สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99%หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีศึกบิ๊กแมตช์ลอนดอนดาร์บี้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับปืนใหญ่อาร์เซนอลทั้งคู่ตอนนี้เหลือความหวังแค่ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับอันดับใกล้เคียงกันครับโดยเจ้าถิ่นของโจเซ่มูรินโญ่อยู่อันดับ 10 ของตารางครับล่าสุดบุกไปทำได้แค่เสมอบอร์นมัธ0-0 เกมนี้จะไม่มีเดเล่อัลลี่ครับที่ติดโทษแบนเป็นนัดที่ 2 จาก 4 นัดนะครับส่วนแนวรุกฝากความหวังให้กับซอนเฮงมินและแฮร์รี่เคนส่วนปืนใหญ่ของมิเกลอาร์เตต้าตอนนี้อยู่อันดับ 8 นะครับหลังจากที่ชนะมา 4 นัดรวดและล่าสุดครับทำได้แค่เสมอเลสเตอร์1-1 โดยพวกเขาเหลือแค่ 10 คนเท่านั้นครับแนวรุกยังฝากความหวังไว้กับเอเมริกโอบามิยองนะครับและก็รวมไปถึงอเล็กซองลากาเซตสถิติเจอกันสูสีครับคู่นี้ 2 นัดหลังสุดเสมอรวดครับเกมนี้ผมก็มองว่าโอกาสเสมอมีสูงครับแต่ถ้าจะมีผู้ชนะผมยังมองความเด็ดขาดของปืนใหญ่มีมากกว่าครับในช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างลงตัวมากกว่าผมมองว่าปืนใหญ่มีโอกาสบุกมาเก็บ 1 หรือ 3 คะแนนในค่ำคืนนี้ครับผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.